สำนักถาง องค์กรนักฆ่าขนาดใหญ่ที่มีข่าวลือไปทั่วโลก วิธีการของพวกเขามีชื่อเสียงด้านการตามติดเหมือนเงาตามตัว และการสังหารอย่างโหดเหี้ยม แต่ทว่าธุรกิจไม่อาจเปิดเผย แม้จะมีมูลค่าสูง แต่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่เทียบเท่ากัน ด้วยการคุ้มครองของจวนอ๋อง พวกเจ้าไม่สามารถฆ่าถางจิ๋วได้ กลับยิ่งง่ายที่จะดึงดูดความระแวดระวังจากราชวงศ์ซึ่งไม่คุ้มค่าเลย แน่นอนว่าจวนอ๋องเจ้าก็ไม่ต้องการทำอะไรที่ไม่ดีกับพวกเจ้าเช่นกัน ข้าชื่นชมทักษะและความมุ่งมั่นของพวกเจ้าที่จะบรรลุเป้าหมายจากใจจริง ชีวิตของทหารที่เสี่ยงชีวิตกลุ่มนี้ในนิยายต้นฉบับนั้นเหมือนกับการเลียเลือดด้วยปลายมีด และพวกเขาก็ไม่ค่อยจบลงได้ด้วยดี เนื่องจากว่าพวกเขาสามารถทรยศนายน้อยแห่งสำนักเพื่อผู้อาวุโสได้ ฉันคิดว่าพวกเขาก็ต้องมีการพิจารณาของตัวเองอยู่แล้ว ดังนั้นข้ามีความร่วมมือที่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับทุกคน และอยากจะขอจับมือกันทำงานด้วย ไม่จำเป็นต้องฆ่าคนหรือว่าเสี่ยงอีกต่อไป ไม่เพียงแต่พวกท่านจะได้รับค่าตอบแทนสูงหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจเท่านั้น แต่ว่ายังมีโอกาสล้างมลทินจนหมดจด และใช้ชีวิตท่ามกลางแสงสว่างนับจากนี้เป็นต้นไป พวกท่านทุกคนต่างก็สวมหน้ากากกันทุกวัน ไม่มีใครจดจำท่านได้เมื่อท่านถอดหน้ากากออกมา หากกังวลว่าสำนักถางจะจับได้หรือว่าจะตอบโต้ จวนอ๋องจะจัดหาเงินทุนสำหรับการปลอมตัว อาหารเสื้อผ้าที่อยู่อาศัยและการขนส่ง แน่นอนว่านี่ไม่ใช่การบังคับ จะเห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วย ก็ขึ้นอยู่กับพวกท่านล้วนๆ เพียงแต่ว่าหากว่าท่านยืนกรานที่จะขัดขืน ข้าคิดว่าพวกท่านคงจะรู้ดีว่า อาชญากรรมของการลอบสังหารท่านอ๋องคืออะไร เดือนต่อมา
ทุกคนเร่งมือหน่อย หลังจากเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดสำหรับการขนส่งรถม้าและม้าในเมืองแล้ว เจ้ายังคงต้องไปที่เมืองใกล้เคียงเพื่อตรวจสอบอีกด้วยนะ พระชายา ข้าได้ไปสอบถามเรื่องต้นยางพาราที่ท่านพูดถึงแล้ว นอกจากนี้สิ่งที่เรียกว่าพริกไทย น่าจะเป็นของที่มาจากภาคตะวันตก เราได้ยืนยันกับคาราวานแล้วว่าเราจะนำเมล็ดพันธุ์มาให้ท่านในครั้งต่อไป
ทำได้ไม่เลว รับเงินเพิ่มจากห้องบัญชีตามผลงาน คนที่ต้องการพักก็พักได้ ถ้าหากว่ายังสามารถทำงานต่อไปได้ ก็ทำต่อไปเถอะนะ
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ข้าเห็นพวกเขาแต่งตัวแบบนี้ มันแตกต่างจากตอนที่พวกเขาอยู่ที่สำนักถางเลยนะ ราวกับว่าพวกเขากลายเป็นคนละคนไปแล้ว
แม้ว่า2 สัปดาห์ก่อน พวกเขายังอยากจะแทงข้าให้ตาย แต่ไม่ว่าพวกเขาจะถูกเรียกว่าอาวุธสังหารยังไง พวกเขาก็ยังคงเป็นมนุษย์ที่มีความรู้สึกอยู่ดี จะเลี้ยงให้สามารถเติบโตได้หรือไม่ นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งตราบใดที่ยังใช้งานได้ง่ายขนาดนั้น ก็เพียงพอแล้ว ใช่แล้วใช่แล้ว ก่อนหน้านี้ที่ข้าได้พบกับถางจิ๋วข้าคิดว่าใบหน้าของเขาดูแย่มาก และเขาก็ไม่สามารถยิ้มได้เลย
เซียนชิว
แม่นางเซียนชิว ไปตรวจดูร้านครั้งล่าสุดเป็นยังไงบ้าง เมื่อมีแม่นางอยู่ที่นี่แล้ว เหล่าอันธพาลที่ชอบหาเรื่องในอดีตก็หายไปหมดเลย อย่างนั้นเหรอ ช่วยงานได้ก็ดีแล้วละนะ จนถึงตอนนี้ข้าขอบคุณผู้มีพระคุณเป็นอย่างมาก ไม่ใช่แค่ช่วยชีวิตของข้าเท่านั้น แต่ยังช่วยให้ข้าประหยัดเงินได้อีกด้วย โถเอ้ยไม่เป็นไรหรอกนะ แท้จริงแล้ว ถ้าบอกให้ทายาทของท่านทหารรักษาพระองค์ช่วยดูแลสถานที่ให้ ก็จะเป็นการกระทำที่ไม่สมควรสักหน่อยนะ จะว่าไปแล้วข้าได้ยินว่าแม่นางเฟิงอยากไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ ได้เตรียมการอะไรหรือยังล่ะ ข้าวางแผนจะออกเดินทางกับถางจิ๋วในต้นฤดูใบไม้ผลิปีหน้า หากผู้มีพระคุณมีอะไรจำเป็นต้องให้ทำก็สามารถแจ้งให้เราทราบได้ตลอดเวลาเลยนะ ต้นฤดูใบไม้ผลิปีหน้าอย่างนั้นเหรอ บังเอิญเป็นช่วงเวลาที่ฮ่องเต้เฒ่าป่วยหนักซะด้วย
ซ่องเกออย่าหลับนะ งานยังทำไม่เสร็จเลย ยาที่ดีที่สุดก็ใช้ไปแล้วนะ ฉันรู้ว่าเธอทนได้ เธอจะต้องฟื้นขึ้นมาให้ได้นะ ฟื้นขึ้นมาสิ
เสียงของหัวหน้าอย่างนั้นเหรอ ภาพลวงตาโผล่ขึ้นมาอีกแล้ว แต่ว่าร่างกายขยับไม่ได้ ราวกับว่านอนอยู่ในสถานที่อะไร
ฮูหยิน ซ่องเกอคิดอะไรอยู่เหรอ
นะ ข้าพูดถึงไหนแล้วนะ
เออ ฮูหยินเพิ่งพูดว่า นางสนมซูในวังแจ้งว่า มีผู้เดินทางข้ามเวลาคนใหม่ปรากฏตัวขึ้นในวัง และดูท่าไม่ดีด้วย บางทีอาจจะเปิดเผยแผนการให้องค์ชายเก้ารู้
จริงด้วยนะ ทั้งที่ทำภารกิจจบแล้วก็จะสามารถกลับบ้านได้ แต่อีกฝ่ายจงใจไปในเส้นทางตรงกันข้าม ต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่าง ความจริงแล้วข้าก็วางแผนที่จะหาโอกาสขอให้ท่านพาข้าเข้าไปในวังเพื่อพูดคุยกับนาง แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าอาจจะไม่ทันแล้วก็ได้
ฮูหยินหมายความว่ายังไงเหรอ นี่ไม่เหมือนกับที่นางพูดเลย
ฉินเจ้า ช่วงนี้ขาของท่านเป็นยังไงบ้าง ยังไม่สามารถควบคุมพิษเย็นได้เหรอ อีกนานแค่ไหนกว่าที่จะลุกขึ้นยืนได้
ฮูหยินต้องบอกความหมายสิ่งที่เจ้าพูดไปเมื่อครู่นี้ก่อน
ฮ่าชินเจ้า เรื่องที่ข้าจะพูดต่อไปนี้ เจ้าต้องตั้งใจฟังนะ โดยพื้นฐานแล้ว การค้าขายของจวนอ๋องได้ครอบครองเมืองหลวงไว้ทั้งหมดแล้ว และได้รวมเข้ากับหอการค้าหลักในเมือง เพื่อสร้างชุมชนที่มีผลประโยชน์ ซึ่งส่งผลกระทบต่อทั้งหมด ตอนนี้เรากำลังขยายไปยังเมืองอื่นๆเป็นหลัก และจะใช้เวลาไม่นานในการสร้างเครือข่ายรายได้ที่มั่นคง น่าเสียดายที่ตอนนี้เรามีแค่อาหารและของใช้ที่จำเป็นในแต่ละวัน หากว่าเราได้ยางพารา เออ ช่างเถอะนะ ไม่สำคัญหรอก สรุปก็คือข้าได้อธิบายให้ท่านฟังโดยละเอียดแล้วว่าร้านค้าดำเนินไปอย่างไร หลี่เหนียงก็ได้คุ้นเคยกับการออกมาพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานแล้ว แม้ว่าจะมีหรือว่าไม่มีข้าก็ตาม คนที่เหลืออยู่ของสำนักถางยังไม่แน่ใจว่าพวกเขาจะภักดีหรือไม่ หลังจากที่พิษหมดไปแล้ว ท่านจะปล่อยพวกเขาไปหรือว่าให้พวกเขาอยู่ต่อก็ได้
ทำไมฮูหยินถึงได้พูดเหมือนพร้อมที่จะจากไปเลยล่ะ
<laughs> ไม่ใช่การเตรียมพร้อมหรอกนะ แต่บางทีเมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วข้าอาจจะหายไปเวลาไหนก็ได้
หายไปเลยเหรอ ทำไมล่ะ
มันก็อธิบายได้ยาก อาจเป็นเพราะว่าร่างกายของข้าในความเป็นจริงได้รับการช่วยเหลือและกำลังจะฟื้นแล้ว และข้ารู้สึกว่าจะได้ยินเสียงเรียกจากอีกด้านหนึ่งเป็นบางครั้งคราวนะ การวิเคราะห์จากระบบกระจก แต่ว่าทุกอย่างก็ยังไม่อาจรู้ได้หรอกนะ ข้าแค่กังวลว่าการแยกทางจะกระทันหันเกินไป ดังนั้นข้าจึงอยากอธิบายให้ท่านทราบล่วงหน้าอ๋อจริงด้วยนะ ถ้าข้ากลับไปแล้วข้าก็ไม่ต้องบังคับให้ท่านขึ้นครองบัลลังก์แล้วนะ ถ้าหากว่าท่านไม่สนใจบัลลังก์มังกรแล้วก็ทรัพย์สินเหล่านี้จะเพียงพอให้ท่านมีชีวิตที่รุ่งเรืองเลย หากอยากขึ้นครองบัลลังก์แนะนำว่าอย่าไปยุ่งกับการต่อสู้แย่งชิงอำนาจกษัตริย์ในตอนนี้เลย ในตอนที่ทายาทคนอื่นๆกำลังสู้กัน ก็ใช้ทรัพยากรของร้านค้าเพื่อช่วยเอาชนะใจผู้คนถึงจะ
เจ้าจริงใจหรือไม่
เออจริงใจ จริงใจอะไรเหรอ
ฮูหยินเคยบอกว่าต้องการเปลี่ยนแปลงโลกนี้เพื่อข้า คำพูดนี้จริงใจหรือไม่